คนนี้เป็นขาแมงมุมนะครับแต่ว่าผมไม่สนผมจะแทงผมจะแทงแทงนี่โดนแล้วนะ โดนพอดี เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับไมเคิลเมเยอร์เนี่ย มารู้เรื่องพับไม้หน่อย <laughs> ผมดูดมันเต็มหรือยังวะไอ้เดไว้เนี่ย มันไม่ขึ้นสีขาวอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังปกติแล้วเวลาเราดูดคนอ่ะมันจะขึ้นตัวสีขาวๆใช่ไหม ถ้ามันเปลี่ยนจากขาวเป็นสีแดงอ่ะ เราก็จะรู้ว่ามันหมดแล้ว ปั่นอีกแล้วปั่นอีกแล้วปั่นอีกแล้วไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหมจะเอาให้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวไว้ โดนไปก่อน ผมเอาขั้น3ตลอดเวลามานะครับพอผมดูได้ขั้น3เมื่อไหร่นี้ก็เตรียมตัวแล้วกันนะคุณเซอร์ไวเวอร์ ไม่พับไม้ด้วยผมว่าเดี๋ยวไว้ตายแล้ว โดนแล้ว เรียบร้อยฮะ <laughs> ผมเอา perk เก็บของดีไว้ที่หลังมาด้วยนะครับเป็น perk ที่ทำให้เราเช็ดเลือดเร็วนั่นเองนะครับ เวลาที่เราตีคนที่ไม่ใช่เป้าหมายนะ คนที่ไม่มีขาแมงมุมอะแต่ว่าบางทีผมก็มั่วครับ เล่นไปก็ไม่ได้มองไม่ได้สนใจ ตีหมดอะ <laughs> มีคนวิ่งดูดก่อน ขอดูดโอ้ยเดี๋ยว โทษกดผิดขออภัยในบางลีลา บางทีมันก็อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม ช่วยกันแล้วนะครับ ช่วยกันไวเหมือนกันเอ้า ดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยไปแล้ว ดูน้อยอย่าเพิ่งไป หมดยังวะ มันน่าจะยังไม่หมดนะตัวเนี้ย เพราะว่ามันยังไม่แดงแล้วก็ขีดเราก็ยังขึ้นอยู่นิดนึง ดูด เต็ม โอเคฮะเต็มเต็มคนที่เป็นขาแมงมุมนะคนนี้เป็นขาแมงมุมนะครับแต่ว่าผมไม่สนผมจะแทงผมจะแทงแทงนี่ไงเรียบร้อย ใครแคร์ล่ะครับ ใครแคร์เช็ดเลือดไวล่ะครับ เอามาเฉยๆฮะประดับบารมี โอเค อุ้ยตรงนั้น2คนเลยเว้ย2หรือ3วะ เสร็จแล้วมั้งโอ้ยไม่ทันฮะ เดี๋ยวก่อน มีคนกำลังจะวิ่งไปช่วยเพื่อน เขารักเพื่อนอ้าววิ่งกลับ ตัวไหน เดี๋ยวไว้ปะ เดี๋ยวก่อนผมว่า มันเข้าบ้าน <laughs> ไม่เอา ไม่ชอบ ขอเล่นตัวที่อยู่นอกบ้านดีกว่า อยากทำอะไรในบ้านทำไป โอเคฮะช่วยกันเรียบร้อย ผมจะมาจัดการเจ้าดะไว้ดะไว้ ไม่ล้มไม้ซะด้วยดะไว้เชิงมันหนา อ้าวจะเอาสักกี่รอบก็ว่ามายัดไม้เลยใครแคร์ นี่ เห็นไหมเนี่ยขั้น3เรายังไม่หมดนะ ระวังตัวให้ดีมีไม้ใช้ให้หมด ข้างบนโดดลงมา โอเค ตัวไหน เฮ้ยขาแมงมุมเราอีกแล้ว คนเขาวิ่ง วนอยู่ข้างบนกับข้างล่างเนี่ย พอเขาเหนื่อยเขาก็วิ่งเข้ามาในบ้านเนี่ย อะไรของมันมาเนี่ย เหมือนมีคนโดดลงมานะ ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว ดะไว้เจอดะไว้อีกแล้ว มานี่ไอ้แว่น มานี่ดิพับไม้ไหมไม่พับไม้ด้วยห่วงไม้ไม่ห่วงแล้ว <laughs> ใช้แล้วโอเคใช้บ้างเถอะมันเยอะเกิน ได้หมดไปรู้สึกว่ามีคนปั่นนะ ใช่ไหม โอเค มา ใช้ไหม ใครเนี่ยน้องเนียเหรอ น้องเนียโดนแล้วนะ โดนพอดี โอเคได้ไม้ด้วยได้คนด้วยฮะ เป็นการลงทุนที่คุ้ม ปล่อยให้เขาได้ปั่นให้เขาได้จุกบ้างครับ จะได้ไม่จบเร็วนะ <laughs> บางทีเกมมันจบเร็วไปมันก็ไม่สนุกนะครับ เราก็ค่อยๆเล่นไป บางทีก็ค่อยๆเล่นไปแล้วก็แพ้ครับ ปั๊บ ปั๊บ ไม่ เอาโดน ตายแล้วมั้ง แหวนตานี้ก็ตายแล้วคนนี้ โอเคฮะตัดได้หนึ่งคนก็ตัดไปเพราะว่าอุ้ยใครล้มไม้วะไม่โดนด้วย <laughs> แต่ไว้เหรอแต่ไว้ล้มไม้แต่ว่าไม่โดนโทษที โทษทีโทษทีเมื่อกี้เดินห่างไปหน่อย โอเคฮะ วิ่งไปไหน เฮ้ยเอาจริงดิ วิ่งยาวขนาดนี้ทำไมไม่เข้าบ้านแล้วน้องเนีย ลงอีกรอบ ตามเดอะไว้ดีกว่านะครับมา ล้มไม้ไหม ไม่ล้ม ดัก ไม่ยอมล้มไหม ล้ม <laughs> เชิงมันหนาไง เชิงมันหนาไง วิ่งวนเหลือเกิน น้องเนียลุกขึ้นมาแล้วนะครับ มีคนช่วยแล้วแต่ว่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ใช่ไหมวิ่งไปแล้ว เฟิงหมินนะ เฟิงหมิน skin ใหม่ใช่ไหม เจ้าดวงดีได้มาใช่ไหมพี่ก็ดวงดีได้มาเหมือนกัน เอาละเฟิงหมินนี่แต่ น่าจะได้อยู่มั้งเอาพับไม้ไปแล้ว <laughs> มีคนช่วยกันแล้ว ช่วยกันไวเหมือนกันนะ ปั่นก็ไวช่วยก็ไวถ้าผมไม่เอาขั้น3ตลอดเวลามาเนี่ยรู้สึกว่าผมจะสู้ไม่ไหวนะ เฟิงหมิน <laughs> โดนแล้วมั้ง ช่วยกันเก่งนะ ติดบอลโล่ด้วยนะครับ แล้วแต่ ตีไปงั้นแหละเขาได้รักษาตัวเองช้าๆหน่อยถ่วงเวลา แต่ไว้เชิงหนานะ <laughs> เชิงหนาเหลือเกินแต่ว่าไม้แถวนี้รู้สึกว่าเพื่อนใช้หมดแล้ว เรียบร้อย แต่ไว้ตาย เฮ้ยมันดิ้นแต่วะผมคิดว่ามันจะเข้าเฟส2นะเมื่อกี้แต่ไว้อะ เหลืออีก2คนครับที่กำลังเจ็บอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อ้าว รอยเลือด ดูดิคุณผู้ชมดูไม้ <laughs> ดูไม้ในนี้ ล้ม ล้มซะ ไปไหนแล้ว บนอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนเอาลงข้างล่าง ครับ เอ๊ะ โดนแล้วบ้าง <laughs> เรียบร้อยฮะ น้องเนียอยู่ไหน น้องเนียอยู่ไหน เฮ้ อุ้ย เปิดเผยตัวตน นี่เจ้าท้าทายอำนาจเลย น้องเนีย เวลาแบบนี้เจ้าไม่ต้องไปปั่นให้เสร็จนะ จะเป็นการเปิดตำแหน่งของเจ้า น้องเนียน่าจะวนบ้านเล็กเล่นอยู่นะ ก็ เอาวนไป อุ้ยแทงไม่โดนได้ไงวันนี้ น่าจะโดนนะ ปั๊บ ปุ๊บปั๊บล้มเอ้ยไม้หมดแล้ว ถ้ายังวนอีกนะแปลว่าเจ้าเข้าใจมากเหมือนกันโอ้ติดอะไรวะโอ้ติดตู้ อะไรนักหนาวะเนี่ย ปั๊บปั๊บยังไงสีข้ามมาแล้ว โอเคเข้าไป โอ้ยเอาสักกี่รอบแล้วน้องเนียแถวเนี้ย เอาซิจะได้สักกี่รอบกลับมาปั๊บ โอ้ยเชิงมันหนา <laughs> เอา เล่นกับเขาหน่อยละกัน ไป เอามันล็อกแล้วมันล็อกแล้วมันล็อกแล้วเนี่ย เอายังไง ต้องฉีกแล้วอ่ะต้องฉีกแล้วนั่นไงพอเจ้าเปลี่ยนที่เจ้าก็ชีวีถึงฆาต เตรียมตัวโดนเสียบเลย เดี๋ยวพาไปดูไอ้ โทเทมไฟโทเทมไฟ ทำไมมันไม่โดนแกะสักทีใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูจุดฮะ เกิดตรงนี้เชื่อใจได้นะมาดู ดูดิ <laughs> ถ้าคนที่ไม่จำตำแหน่งดีๆจริงๆนะก็คือไม่น่าจะหาเจออ่ะ นะครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นไมเคิลเมเยอร์นะฮะหรือว่า The Shape นั่นเองนะครับ ขั้น3ตลอดเวลาครับสำหรับชุด add-on ที่ผมเอามาวันนี้นะได้คะแนน 23,000 ครับไม่ได้เยอะหรอก <laughs> โอเคครับไปละเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบา ย
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece.